สวัสดีค่ะ Ohhnadis บุญรอดค่ะ ปัจจุบันเป็นนัก percussion แล้วก็เป็นศิลปินให้กับ Adams Percussion Thailand ค่ะ ค่ะ Single Alternating Stroke นะคะ หรือว่าการตีแบบสลับไม้แล้วก็สลับมือนะคะ ก็คือเมื่อเวลาเราเริ่มจากมือไหนก็แล้วแต่ต้องโยกไม้ไปที่อีกมือหนึ่งทันที เช่น สมมติเราเริ่มจากไม้1ตัวแรก โน้ตต่อไปก็ต้องเป็นไม้3หรือว่าไม้4อ่ะ สมมุติว่าเป็น1แล้วก็ต่อด้วย3โน้ตถัดมาก็ต้องกลับมาที่มือซ้ายทันที ก็จะเป็นไม้2แล้วก็ต้องจบด้วยไม้4รูปแบบของการตีก็จะได้ เห็นไหมว่าสลับไม้ แล้วก็สลับมือด้วย ทีนี้เนี่ย เวลาฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ควรที่จะเริ่มฝึกซ้อมเหมือนเดิมก็คือฝึกซ้อมทีละมือ ก็อาจจะเริ่มฝึกซ้อมจากไม้นอกเข้ามาไม้ในแบบนี้ หรือว่าจะเป็นไม้ในไปไม้นอกก็ได้ แล้วก็เอามาผสมกันนะคะ ทีนี้เนี่ย รูปแบบของไม้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีการเรียงลำดับเลขไม้นะคะ ก็จะดูได้ตามรูปที่ขึ้นอยู่นี่นะคะ ก็ยังไงก็ไปดาวน์โหลดโน้ตฝึกซ้อมกันได้ที่เว็บไซต์นะคะ